สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะ เปิดวาร์ปนางเอกตัวจริงของเอสกันตพงศ์ พระเอกแม่เบี้ยสวยไม่แพ้ดารา เมียสวยมากไม่แพ้ดารา กระแสมาแรง ฟีดแบคดีเกินคาดจริงๆค่ะ สำหรับละครแม่เบี้ยเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด โดยผลงานของผู้จัดเอศุภชัย นำแสดงโดยนาวนิสานาถ เอสกันตพงศ์ และรถเมล์คะนึงนิจ และอีกหลายๆท่านค่ะ ไม่ว่าจะฉากแสงสีเสียงเสื้อผ้าผมเรื่อง ซี จี ก็ไม่ไกลกาค่ะ ทำให้กวาดเรตติ้งล่าสุดอยู่ที่ สี่จุดสาม ข้อมูลณวันที่ สาม สิงหาคม หกสี่ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ คือพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ที่รับบทบาทชนะชน ที่แซบซีจัดหนักจัดเต็ม จนถูกพูดถึงกันสนั่นโลกออนไลน์ แม้ในจอเห็นแซบแบบนี้แต่นอกจอเขาคือ Family Man ตัวจริง รักลูกรักเมียสุดๆ ลูกสาวน้องวาเลนติน่าก็น่ารักน่าชังมากๆเลยล่ะค่ะ ขณะที่ภรรยาสาวคริสติน่าวิงเคอร์ก็สวยดูดีแบบมีออร่าไม่แพ้ดาราเลยทีเดียวจ้า แต่จะสวยขนาดไหนนั้นไปตามวาร์ปนี้เลยจ้า The Kitty Way ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ